ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแอปเงินกู้ออนไลน์นะนะครับ ถามว่าทำไมแอปเงินกู้ออนไลน์เนี่ยไอ้ประเภทที่ปล่อยแล้วเนี่ย ปล่อย สามพัน ได้ยอดเงินไม่เต็ม และทวงคืน พอทวงไม่ได้ก็ด่าด่าประจานคุกคามทุกช่องทางข่มขู่ ทำไมมันถึงไม่หมดไปจากประเทศไทย คืออย่างนี้ครับ มันมีนะผมเชื่อว่ามีนะครับ แต่ผมไม่ระบุนะว่าชื่อแอปอะไร ผมเชื่อว่ามีไอ้พวกแอปเงินกู้ออนไลน์เหล่านี้ มันมีวิธีการในการจัดตั้งในการทำขึ้นมา ว่าให้มีตัวตน มีตัวตนในที่นี้หมายถึงว่ามีตัวตนจริง ไม่ใช่กรณีใช้บัญชีเราไปหลอกคนอื่นมานะมีตัวตน อาจจะมีการจดทะเบียนถูกต้องหรือมามีการ ทำถูกต้องตามกฎหมายเขาเรียกว่าจดทะเบียนถูกต้อง ผมไม่ระบุนะว่าแอปไหนนะครับ นะครับผมไม่ระบุ พอจัดตั้งขึ้นมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ปรากฏว่า ก็มาปล่อยกู้ ปล่อยกู้ดอกเบี้ยโหดโหดสุดโหด ไม่จ่ายทวงไม่ทวงพอทวงแล้วไม่จ่ายก็ประจาน ข่มขู่คุกคามทุกกรณี เนี่ย มันถึงไม่หมดไปครับ เพราะมันมีไอ้ คนแบบนี้อยู่ พอมีคนแบบนี้อยู่เสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับมันจึงไม่หมดไปมันจะต่างอะไรครับแค่มันปรับรูปแบบจากแก๊งหมวกกันน็อก ที่ปล่อยตามบ้าน ยกขึ้นอยู่ยกขึ้นมาอยู่ในสภาพแบบ กู้ออนไลน์ แต่ใช้วิธีทวงแบบเดิมครับหนักกว่าเดิมอีกเพราะมีการประจาน แต่วิธีการจัดตั้ง อาจจะถูกกฎหมายแต่ผมไม่ระบุนะว่าแอปไหน นะครับ เนี่ยเพราะมันมีคนประเภทนี้ เขาเรียกว่าจัดตั้งขึ้นมา ชอบด้วยกฎหมาย แต่วิธีการปฏิบัติปล่อยกู้การทวงทำเยี่ยงมิจฉาชีพ มันจะต่างอะไรจากมิจฉาชีพครับ บางครั้งผมก็อยากที่จะพูด ไปให้สุดทางเหมือนกันนะนะครับเพราะกลุ่มคนประเภทนี้ส่วนใหญ่จะ มีอิทธิพลนะนะครับส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับเพราะคนไม่มีเงินมันทำไม่ได้หรอก นะครับมีเงิน นะครับแต่เป็นใครไม่รู้ นะครับเพราะนั้นกดไลค์กดแชร์